nutpinto เขามีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย อย่าลืมเข้าไปกดกันได้นะครับ แค่เปิด Facebook แล้วพิมพ์ nutpintochannel พิมพ์เข้าไปเลย nutpintochannel เท่านี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามเรื่องต่างๆของผมได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ตอบก็ตาม ขอบคุณครับ nutpintochannel ไม่นะ ไม่ เฟรดดี้อย่า โอ้ เฟรดดี้ ไม่
เฮ้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ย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 ชิบหายแล้วเดี๋ยวไปเรียกหมอ เดี๋ยวไปตามอาจารย์ก่อนเฮ้ย อาจารย์คะ อาจารย์มาแล้วค่ะอาจารย์คะช่วยดูหน่อยค่ะ อาจารย์คะ อาจารย์
โอมอปฏิเทเทนะ
เทนะ ปฏิมาปฏิเทเทกูอปฏิโกอปฏิ
ปฏิมา
ปฏิ
เอ็งไปโดนอะไรมาล่ะนะ หืม
กูว่าอาจารย์ต้องโดน
โอ๊ย
เฮ้ยมึงค่อยๆขึ้นมา
โอ๊ย
อาจารย์มาแล้วนะ อาจารย์มาแล้ว
เฮียขอน้ำหน่อยนะ
แป๊บนึงนะ
เฮียฝันร้ายเฮีย
เฮ้ยฝันอะไรอ่ะ
ขอน้ำหน่อยกูเห็นผีโอ๊ยค่อยชั่วอีสัตว์ อาจารย์ครับ
อาจารย์คะ
ช่วยผมด้วยครับผมเจอผีเฟรดดี้ภาค 3ครับ อาจารย์ช่วยดูหน่อยครับ
ไหนมึงพาไปดูมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะงงไปหมดเลยอ่ะ
นี่แหละครับอาจารย์ เกมนี้แหละครับ
เนี่ย
ที่ผมเจอผี
ไอตัวนี้มันแรงมาก
ผีแบบ ผีสี่มิติเลยเฮีย
ผีใช่ไหมครับ
กินแรงมาก
อาจารย์ผมอยู่ในนี้มา3 คืนแล้วคืนที่3ผมโดนผีหลอกครับ
อะไรทำไมไม่ออกไปล่ะลูก
<laughs> แฟนคลับอยาก ให้กูเล่นอ๋อขอโทษครับอาจารย์ อาจารย์คงใช่ไหมครับ
ใช่ลูก
อาจารย์คงนี่มาจากคงทนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ลูก
คงอะไรครับ
คงยาวคงยืนลูก
มึงก็ยืนต่อไป <laughs> มึงคงไม่ได้นั่งอะถ้ามึงคงยืน เดี๋ยวกูขอเปลี่ยนแว่นก่อนนะมองไม่ชัด
ได้ครับ
กูว่ามันทำไมมันมืดๆไอ้เหี้ย
เนี่ยครับอาจารย์ คือ ผมเล่นเกมนี้ครับ ผมต้องคอยมองตุ๊กตาในห้องพวกนี้
ครับ
แล้ว คือมันมีหลายกล้องมากเลยแล้วผมมองไม่ทันครับแล้วผมก็ตกใจมีชั้น2ด้วย
อืม
อาจารย์เห็นอะไรไหมฮะ รู้สึกถึงพลังไหมครับ
ได้ยินไหมแท็ก ได้ยินไหมแท็กแท็ก
ได้ยินชัดเลยฮะ
เรารู้สึกอะเราสัมผัสได้อะแท็ก
คือตอนนี้เนี่ยนะฮะคือว่าผม
มึงเป็นอาจารย์ไอสัตว์ อาจารย์ไม่พูดอะไรเลยฮะ นี่คือ
แรงมากเลยอ่ะ
อันนี้คุณเจนเหรอครับ ริวว่าอย่างนี้ดีไหมริวว่าอย่าไปล้อเล่นกับเขา
เนี่ยแท็ก
คือเล่นไหม เล่นไหม
เล่นครับ error แล้วครับ
ว่าแต่ไอเกมนี้นี่มันมีกล้องอะไรบ้างอะลูก
เฮีย
กล้องสหรัฐมั้งมึง
พอจะมีกล้องนูโวไหมลูก
อาจารย์ผมได้ยินเสียงในท่อครับ อาจารย์เห็นอะไรไหมฮะ
เห็นท่อลูก
อาจารย์ครับ
ครับผม
ผมได้ยินเสียงแปลกๆครับ ผมว่าผมปิดไว้ก่อนดีกว่า
งงชิบหายเลย
ไม่คืออย่างนี้ภาคเนี้ย ข้างบนมันมีอุ้ย วิดีโอเสีย เฮ้ย
อาจารย์เห็น
มึงเห็นเปล่า
อาจารย์เห็นตัวอะไรสัก
มึงเห็นเปล่า
เห็น
อย่างลูก
เห็นอะไรครับ
ไม่ชัดอะ เฮ้ย นั่นผีใช่ไหม
เนี่ยครับ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าหน้ากากตอนแรก
เขาบอกให้จ้องมันเอาไว้อย่าไปกลัวมัน
แล้วไง ชิบหายมันก็เข้ามาดิ อันนี้จริงๆไม่ได้
อาจารย์ครับ
อีเจนลุกอีก
แล้วจะไปจ้องมันทำไมอะลูก
อาจารย์ครับ ผมขอเลยครับช่วยไล่มันออกไปเลยครับผมไม่ไหวจริงๆผม
อย่างนี้ทำไมอะ ได้ถ้าลูกต้องการอย่างนั้น
อาจารย์ค
คงไม่ไหวนะ
งเป็นกระทวย
จานมึงใช้เมาส์เป็นปะเนี่ย
อาจารย์เกมนี้ใช้เมาส์ครับไม่ใช้คีย์บอร์ด
มึงไม่ต้องใส่แล้วก็ได้มั้งจานมึงเอาออกเหอะ
ผมจับให้ครับอาจารย์
ไอ้เหี้ย
Hello, hello. For today's lesson, we will be continuing our training on proper
อาจาร ย์เล่นก่อน
นี่ใช่เปล่า อ่ะ
prep and fasten
มันเล่นยังไงนะลูก
ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นตุ๊กตา
by the spring locks located around the inside of the suit.
เฉย
It may take a few moments.
มันมีตัวเดียวตัว เมื่อกี้ตัวกระต่ายที่มันแบบจะ แดกมึงอ่ะมึงกด
Position your head and torso inside the suit.
นั่นน่ะคือล่อให้มันไปห้องนั้น
Not touch the spring locks at any time.
Hello เนี่ยล่ะลูก
กล้องดัก
Do not breathe on the spring
นี่ไง
มาแล้ว
locks,
น็อตมึง
as moisture may loosen them and cause them to break loose.
ล่อมาอีกห้องนึง เบอร์ 9
In the case that the spring locks come loose while you are wearing the suit,
กด มาแล้ว
นี่คือมันหัวเราะหรือกูหัวเราะ
please try to maneuver away from populated areas before bleeding
เราหัวเราะ
แล้วไงก็
out,
นั่นไงมา แล้วมึงเห็นเงาแวบๆป่ะเมื่อกี้
as to not ruin the customer experience.
ไม่ใช่นั่นมันมีอยู่แล้ว
As always,
แล้วเมื่อกี้ที่ กล้องไหนเห็นมามันก็จะปิดประตูทางเดิน
this room is hidden to customers,
อืม
invisible to animatronics,
แล้วมันจะมาไงถ้าเราปิด
and is always off camera. As always, remember to smile.
อ้าว ก็ไม่ให้มันมาไงมึงจะ เปิดให้มันมาทำไมอ่ะ
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
อ๋อ
น็อตวิดีโอเสีย
เนี่ย ก็ไม่ต้องดูลูก เสียก็ไม่ต้องดู
ถ้าไม่ดูก็คือต้องอยู่แต่ในห้องเนี้ยเหรอ โอ้ยเหี้ย
เอา
ปิดดิ
หยุดทำไมลูก
Exit สิจาน
ในท่อน็อต อาจารย์ไม่ใช่น็อตนั่นไง ปิดดิปิดดิ
ปิดไหมลูก
double click ดิ
ปิด ปิดแล้วทำไมวะ
double click ก็ปิดไม่ให้มันมาไง ไอสัตว์ทันไหมเนี่ย
ไม่ทันหรอกเดินแม่ง
น็อต
อุ้ยมันไปแล้วลูก
มันเสียซ่อมก่อน ช่องแอร์เสีย กูว่ามันมาแล้วล่ะ ดูก่อนน็อต
จ้องมันไว้ลูก
อาจารย์มีคาถาไหมครับโอ
โอ้
อปติเทเทนาอปติ
จัส
มันใช้เวลาไหมมึงดูนั่นน่ะ
กูว่ามันกดเสียงไล่มันไปน็อตไล่ไปห้องอื่นกดเสียง
อาจารย์ว่าแล้วเชียว
มึงหลอกไงเนี่ย
ถ้าเกิดเลื่อนเมาส์หนีเนี่ยนะ
มันกูทำไม่ได้หรอกมันสับสนวุ่นวายเกินซับซ้อนเกิน
ไม่เป็นไรลองดูก่อนให้มันครบคน
เราต้องมองสู้กับมันลูกเราอย่าไปหันหน้าหนีมันลูก
อาจารย์ครับ อาจารย์ยังเอาไม่อยู่
อย่าพูดอย่างนั้นลูก
แต่พี่สาวผมมียานครับ
ว่าจะเป็น F16 หรือว่าเครื่องบินยานล่ะลูก จริงแล้วเนี่ย
อย่ากูกำลังสัมผัสอยู่
มึงพูดกับอาจารย์ว่ากูแล้ว
อ๋อ
จะเอาไงเลยนะเราเนี่ยจริงๆแล้วที่จานเอาไม่อยู่เนี่ยเพราะว่า
มันไม่ใช่ตัว
จานไม่ค่อยเก่งเรื่องของ ถ้าเป็นตัวเจอตัวเป็นเงี้ยเป่าที่หายเป่าที่หาย
เล่นเถอะ
เนี่ยรู้เลยที่เนี่ย ต้องมีวิญญาณสัตว์อยู่หนึ่งตัว มีหูสองหูหน้าตาเหมือนกระต่ายกดตรงไหนเหรอ
กดคลิกเนี่ยแหละ
คลิกคลิก
แล้วไงต่อครับ
นี่ใช่ไหม
นั่นหมาเปล่า
เอามาเหรอ ไม่รู้สิ
นั่นนะครับตามันนะเมื่อกี้เนี่ย
เห็นไหมแท็ก ตามันแล้วยายมันล่ะ
เลือกเปลี่ยนกล้อง
เปลี่ยนกล้อง
เปิดเสียง
ทำไมต้องเปิดด้วยวะ
ก็ล่อให้มันมาไงไม่ให้มันมาหามึงเหรอ
แล้วตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ย
มึงอยู่ห้องนี้ไง
อ๋ออยู่
เปิดเสียงแนท แล้วไปซ่อมช่องแอร์ปิดกดตรงนี้ปิด
แคม ไหนแคม
แคมอยู่ตรงนั้น
<laughs>
<laughs> ไป ปิด
ไหนช่องแอร์วะ
ซ่อม
ซ่อมทำไมอ่ะ
ก็มันเสียไงถ้ามันเสียมันจะปิดช่องแอร์ไม่ได้ไง แนทพ่อมา
นี่เหรอนี่เหรอเราปิดประตูได้ปะ
ไปปิดสิมึงจะไปเรื่องนี้ไหม
ไม่ไหนไหนอะไหนประตูอะ ไหนอะ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบลูก
ซ่อม
กูยังไม่ตายเหรอเนี่ย ซ่อมเหี้ยอะไรวะ ไหน
ไอสัตว์มึงซ่อมช่องแอร์ก่อนดิ
ไหนเล่า
ไอ้เหี้ยเกือบตกเก้าอี้ไหม ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
ก็ปิดก่อนสิลูก
ปิดสิ
ดูมือกู
ไปทางนู้นดิ
เชี่ย
ซ่อม
ซ่อมพอง
กด
เกมเหี้ยอะไรไม่รู้
ใจเย็นๆใจเย็นยังไม่ตาย
แล้วมันดับอย่างเงี้ยหน้าจออะ
ก็มันมาหลอกปิด หันไป ยังไม่มา
ยังเอาอยู่ลูกเอาอยู่
เปิดเสียงไปเปิดเสียง เยี่ยม มึงเปิดแนท
นี่ก็อะไรอ่ะ ตายยัง ตายหรือยัง
ซ่อม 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 ยังอยู่ยังอยู่ อาจารย์ครับ อาจารย์ไม่พูดอะไรหน่อยนะ
จันมากับกูได้ไหม
Exit กลับไป ซ่อม
เฮ้ยทำไมมันยังไม่ตายอีกวะ
เปิดเสียงเปิดเสียงแนทเปิดเสียง
แล้วไง
เสียงพังเสียงพังปิดปิด
เสียงโอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่
กลับไปซ่อมเสียง
ซ่อมเสียง
เดี๋ยวดิกดดิ
กดแล้วไง
ช่องแอร์ลูก ช่องแอร์ลูกจานได้ยินลูก
จ่ามึงเงียบๆตายหรือยัง ตายหรือยัง ตายหรือยัง เหี้ย อุ้ยหัวโขกโต๊ะ
เอาละครับ วันนี้ก็ขอส่งท้ายทุกคนคือพวกเราเอาไม่อยู่จริงๆ
เราจะมาทำการปิดคลิปกัน
นะครับอาจารย์ขอสวดให้พวกเราได้รับส่วนกุศลนี้ไปหน่อย
กูสม
เอาสวดตามมันนะ
ส่วนกู
ทุกคนมองกล้องและสวดพร้อมกันนะครับพนมมือ
ลูกคนทั้งบ้านเอา
ไหนกล้องวะ
โอ
โอม
้ เอาปฏิเทเทนะ
เท เทนะ อปัตติมาลปฏิเทเทกูลปฏิโทลปฏิเออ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 
เอาไปติดตึ๊ พอแล้วมั้ง ตายหรือยัง ตายหรือยัง
เอาอีกแล้วอ่ะ รีบูทหมดเลยครับโอ้ย โอ้ย เฮีย